มาจ้ะมาชวนแปลงข้าวเหนียวเหลืออีกแล้วนะคะ มาทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงสุดฮิตกันนะคะ ซึ่งใครมีข้าวเหนียวเหลือเยอะๆจากข้าวเหนียวไก่ทอด หรือข้าวเหนียวหมูทอด หรือข้าวเหนียวหมูย่างต่างๆนะคะ มาทำเมนูนี้เลยค่ะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ สูตรง่ายๆกันเลยแบบไม่ต้องนึ่งข้าวเหนียวค่ะ บอกเลยว่าหอมกะทิชื่นใจเลยค่ะ นัวทุกคำกัดตรงไหนก็อร่อยทุกคำนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราจะใช้กะทิชาวเกาะนะคะ1ถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำตาลทรายเศษ1/4ถ้วยตวงค่ะ ใส่ใบเตยนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนั่นเองค่ะ และนะคะคนให้เข้ากันสักครู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะเอาไปตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะตั้งๆนะคะ คนตลอดเวลาค่ะ คนจนน้ำตาลทรายละลายหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเอาไปเทกันเลยค่ะเราเอาไปเทนะคะ ในข้าวเหนียวที่เราเหลือๆนะคะ เราก็เทลงไปเลยจ้ะ และก็ใช้ไม้พายนะคะ ค่อยๆตะร่อมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ ทิ้งไว้ 20 นาทีนั่นเองค่ะ เป็นวิธีการมูนข้าวเหนียวแบบง่ายสุดๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องนึ่งข้าวเหนียวนะคะ หรือใครไม่มีนะคะ ก็สามารถไปซื้อข้าวเหนียวได้นะคะ ที่เขาขายนะคะ ประมาณ 10 บาทนะคะ เราก็จะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแสนอร่อยกันแล้ว มูนเสร็จ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ข้าวเหนียวในลักษณะอย่างนี้นะคะ เราพักส่วนนี้ทิ้งไว้ค่ะ เรามาทำน้ำราดกะทิกันเลยนะคะ ก็จะใช้นะคะในส่วนของแป้งมันสำปะหลังนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำ1ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันหมดเลยนะคะ จนเป็นเนื้อเดียว ห้ามมีฝุ่นแป้งเหลืออยู่นะคะ เนื้อจะเนียนๆมากนะคะ ในลักษณะอย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้กะทิค่ะ 1 กล่องนะคะ โดยประมาณค่ะ แป้งมันที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยอีกแล้วนะคะ เพื่อความหอมนัว อาหารไทยจริงๆ ขนมไทยควรมีใบเตยเป็นส่วนผสมหลักนะคะ เอาไปตั้งนะคะ บนไฟ นะคะ เราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนอีกแล้วค่ะ คนตลอดเวลานั่นเองค่ะ คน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 นะคะ หลังจากนั้นเรามาปอกมะม่วงจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า ราดน้ำกะทิฉ่ำๆอย่างนี้นะคะ โรยด้วยถั่วซีกนะคะ ที่เราเอาไปอบนะคะ หรือคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะหมดปัญหาข้าวเหนียวเหลือกันแล้วนะคะสำหรับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงแสนง่ายค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยอย่างไร คอมเมนต์บอกมั่ง หรือใครมีสูตรอื่นอยากแนะนำ คอมเมนต์บอกได้เลยจ้า